ปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริม โอทูเอเวอเรสต์ ปุ๋ยนวัตกรรม ซอร์บิทอลในแคลเซียมโบรอน ปุ๋ยเพิ่มผลผลิตปาล์มน้ำมัน แก้ปัญหาปาล์มกระเทย ปาล์มทางเหลือง ปาล์มไม่ติดผล ปาล์มขาดคอที่ดีที่สุดที่เกษตรกรใช้แล้วเห็นผลจริง มาดูพี่น้องเกษตรกรใช้แล้วเห็นผลจริงเป็นอย่างไร
ติดตามผลการใช้ปุ๋ยโอทูกับสวนปาล์มน้ำมันนะคะ ของคุณพี่หนุ่มอยู่บ้านเลขที่ 6 หมู่ 4 ตำบลแหลมทราย อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพรนะคะ วันนี้เรามาถึงคุณพี่เขาก็ตัดปาล์มเสร็จพอดีเลยค่ะ เรามาสอบถามความรู้สึกของคุณพี่นะคะ หลังจากใช้ปุ๋ย โอทูเอเวอเรสต์ กับสวนปาล์มเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ใช้แล้วเม็ดใหญ่คุณภาพดีครับผม ถูกใจเลย
ก่อนใช้อะคะพี่นุ๊ก
นะ
ก่อนใช้
ก่อนใช้เม็ดจะเล็กมันจะไม่ใหญ่ไม่ขยายเลย ก่อนนี้
เม็ดเล็ก
นั่นแหละเพราะว่าใช้โอทูแล้วก็เม็ดแตกตึง ลูกจะออกใหญ่แล้วก็น้ำหนักดีด้วย
เปอร์เซ็นต์น้ำหนักน้ำมันในทลายปาล์ม
100% เลยเนี่ย ดี
เรามาดูเลยค่ะว่าต่อทลายใหญ่จริงไหมเรามาดูน้ำหนักกันเลยค่ะชั่งกันให้เห็นเลยนะคะ ชั่งกันให้เห็นเลยค่ะยกชั่งกันให้เห็นเลยนะคะ โอ้ย ซูมเลยค่ะกล้องซูมเลยค่ะ กี่โลคะ48 โลนะคะ นี่ก็ ราคานะวันนี้ก็ เกือบ500ต่อลายนะคะ
เต็มข้อเลยนะครับ
ก่อนใช้นี่มัน พ่นเหมือนปื้อมั้งอะคะก่อนที่ใช้ปุ๋ยโอทูเนี่ยค่ะ
แต่นี่อะไรมันไม่สม่ำเสมอมันมีมั่งไม่มีมั่งมันขาดตอน แต่พอมาใช้ปุ๋ยนี่รู้สึกว่าลูกมันรบเลย คือเห็นผลเลย
คือถ้าลายเลยมันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะกันนะ
เอ็นกับปุ๋ยเยอะนะ
ถ้าลายเยอะนะคะ
ใช้แล้ว ภูมิใจไหมครับการนี้ขอให้
ภูมิใจอยากใช้ก็เลยนะ
จ่ายต่อเลยก็สั่งมาแล้วเมื่อกี้มาส่งให้20 ซอบนะครับครับผม
อะไร เห็นผลเหรอเห็นผลกับเราสั่งต่อเลย
ครับ
มันทุกเลยทุกปุ๋ย
ครับทุกแล้ว พอปุ๋ยนี้มันก็จ่ายเลยเห็นผลผลิตเพิ่มขึ้นเห็นได้ทันตานะครับ2 เดือนนิดๆครับ
โอ้หลายๆนะคะ ตาม5 ปี 2 เดือน
อ๋อนี่ใช่ก่อนไม่ออกเลย
มันออกมั้งเลยแต่ว่าอ๋อถ้าไล่ช่วงไล่ไม่ใช่ว่ามันมีอยู่
นี่จะต้นนี้ค่ะจะเป็นปาล์มกระเทยเป็นส่วนมาก แต่ว่าพอมาตอนนี้นะคะ ตอนนี้โอ๊กหลายๆนะคะ รบโคเลยค่ะ
นี่ลองดูได้เลยไม่ใช่มี คือดูนะถ้าว่ามันหิวอ่ะปุ๊บแต่ว่าหลายป้านะ แต่ทางทิ้งไปเลย
เรียนปั๊ม105 ต้น
200
200
205 ต้นใช่ไหมครับ กะว่าได้ก้อนใดตันหนึ่ง
นั่นแหละตันมีบัญชีปีที่แล้วนะโอ๊ตคือ ทำบัญชีไว้หมดทำบัญชีไว้หมดนะเนาะ
ดูนะคะ
สองตันว่าเลย
2 ตันว่าเลย
ตัวนั้น2,700 ว่าโล
ดูนะคะ ได้ ผลผลิตเพิ่มขึ้นประมาณตันว่าค่ะ เกือบ2 ตันรอบนี้นะอุดคิดว่าน่าที่ได้ประมาณ3 ตันว่าค่ะ ลูกค้าพึงพอใจมากๆค่ะกับปุ๋ย O2 เอเวอเรสต์ค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงจากเกษตรกรผู้ใช้แล้วเห็นผลจริงอย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองคิดจะเพิ่มผลผลิตปาล์มน้ำมันคิดถึงปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเสริม O2 เอเวอเรสต์